ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BabyBlue Channel ค่ะ วันนี้เรามีเกม Doofus Drop มาเล่นกันนะคะ เราไปเริ่มเล่นกันเลยดีกว่าค่ะ โอเค ขอให้ปั่นจักรยาน ปึ๊บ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 โอ้ยอ๋อเลื่อนขึ้น โอ้โอ้ยโอ้ยคืออย่างวะ อย่างวะ <laughs> โหมีผมด้วย เล่นอีกรอบหนึ่งปอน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 โอ้ไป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 ให้ไกลไปให้ไกลที่สุดไปให้ไกลที่สุดได้478โอเค อันนี้เขาให้ปั่นจักรยาน แล้วก็ทำความเร็วให้ได้มากที่สุดนะคะ ตอนนี้เรามี114ดาวอีกรอบดิโอ้ยโดนอะไรอ่ะอ๋อไม่โดนอีกเก็บดาวเก็บดาวไปอีกไปอีกไปอีกไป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 เรื่อยๆไปไปไปเรื่อยๆเลยไปไปอีกไปอีกยาวมากเฮ้ยโอ้ยติดอะเฮ้ยไม่ยอมหรอกเราใช้กระป๋องในการโยนอีกรอบหนึ่งนี่ลงมาโอ้ย <laughs> หมด นี่เขาให้กดสปินนะ หมุน ได้เงิน อุ้ยได้กระป๋องนั้นกระโดด กระโดดไปอีกทีนึง อุ้ย ไป ไปลงไปเรื่อยๆไป ไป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 ลงไปลงลง อีกไปอีก ไปไปเลย ยาวไป ยาวไปจ้ะ ยาวไปเลย ยาวไป ยาวไป ยาวไปเลย ไปไปเรื่อยๆ โอ้หมดแล้ว เฮ้ย ไปอีกรอบนึง โอ้ย กิ้งมา กลิ้งกระเด้ง หมดแล้วครับ โหถือว่ายาวมากนะ เราจะซื้อ ว้าว ได้ฉลาม ขี่ฉลาม ขี่ฉลาม ไป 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 วิ่งลงมา ตกเขาไป ยาวๆ ไม่คุ้มเลยอะเสียไป50ดาวเมื่อกี้ โอเค เราไปดู ดูซิ Collection ได้ฉลาม ถ้าดาวครบ10,000ดาว เราก็จะซื้อตัวแมลง น่าจะเป็นแมลงวัน fly น่าจะเป็นแมลงวัน เมื่อกี้เราได้หมวกมา Let's start สิเราใส่หมวกแล้ว ไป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  ปุ๊บ ไปเลยไป ยาวไป ยาวไปหนู ยาวไป กินลังกาเกียว3รอบ มีลูกตาร่วงลงมา ตีลังกา เด้งไปอีกรอบนึง ไปอีก ได้ไหม ไม่ได้แล้ว หมด หมดไหม อีกนิดนึงก็ไม่ได้เนาะ ไปต่อ เก็บเวลเลย ปอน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  เอ้ย ไป ชนตุ๊กตา กาเกียวลังกาเกียวหมุนตัว ลังกาเกียว3รอบหมุนตัวอีกทีนึง น้ำ เฮ้ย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  ได้กระดาษละอ๋อได้จักรยาน มันจะไปได้ไหมเนี่ย ตกลงมา กระแทกพื้น หมดเลย เขาให้สปินอีกรอบหนึ่ง เราก็สปิน ได้จักรยาน ได้จักรยานมาขับไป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  ไปไปไป เฮ้ย ชนหิน หินไม่ไปอ่ะ หินมันก้อนใหญ่เกินอ่ะ ทำให้สถิติมากที่สุด รอบที่2ที่แล้วเนี่ย เราทำสถิติได้เยอะนะ แต่รอบนี้จะได้ไหม เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย เฮ้ย เอ้ย ไม่ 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 เฮ้ย ไปอีก ไกลๆ ไกลๆ หนามอ่ะ ร่วงไหม พ้นไหม วืบ โอ้ย หนาม วืบ 600แล้ว 680 700แล้ว ไม่ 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 ไปอีก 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 ไปนิดนึง อีกนิดนึงได้ไหมไม่ได้ ได้733ฟุต เราจะถึง10,000เนี่ย อันนี้คือ เราสามารถซื้อดาวได้นะ แต่เราไม่ซื้อ เราจะเล่น เอง ไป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 จักรยานก็ สมประกอบมาก ล้อบิดล้อเบี้ยว อือหือ อือหือลงมา มาอีก นะ อุ๊ย อือหือ ที่ตูด อืม อือหือ ทิ่มตูดอะเมื่อกี้ วิ่งได้ไหม ไม่ได้แล้วน่าจะติด ได้600น้อยกว่าเมื่อกี้อีกอะ ตอนนี้นี่เรามีดาวอยู่ 1,200 แล้ว ไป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  ไป เฮ้ย เจ็บคองอเข่านะครับทุกคน อุ้ย ไป300ยัง270 300แล้ว เด้งไป กระเด้งไป300 400แล้ว 409 500แล้ว 600ไหม600 600แล้ว อือหือ ได้650มากกว่าเมื่อกี้50ได้ดาว17ดวง เขาให้เราหมุนอีกแล้ว ได้จักรยานต่อจากเมื่อกี้เลย คือว่า ขี่จักรยานยังไงหัวลงวะ อือหือ ไป ยาวไปเลย ไป เนี่ย จะ พันแล้ว อุ้ยพันแล้ว จะถึงเงินไหมเนี่ย เอ้ย ได้เงิน โอ้ย ไป ไป ไปอีก ไปอีก เราว่าเราต้องได้อีก 1,200แล้วครับ 1,200แล้วเพื่อนๆ มันจะไปได้ไกลแค่ไหน 1,200แล้วอ่ะ 1,400แล้วอ่ะ ไป ไปอีก ไปอีก เอ้ย ไป ใช้กระป๋อง 1,600 โอ้โห ได้ 1,634 โอเค ให้หมุนอีก อึ๊บ คืออะไรอะหัวกะโหลกอะ สกอร์เราได้ 1,634 นะ เมื่อกี้ โอเคค่ะ เพื่อนๆ สำหรับวันนี้เราเล่นไปแค่นี้ก่อนนะคะ แล้วกันนะคะ เพื่อนๆคนไหนที่โหลดเกม Doofus Drop มาลองเล่นดูแล้วเนี่ย ใครได้สถิติเท่าไหร่ คอมเมนต์บอกใต้คลิปเลยนะคะ เราจะมาแข่งกันว่าเราแต่ละคนเนี่ยสถิติสูงสุดทั้งหมด ได้เท่าไหร่นะคะครั้งหน้าเราจะมาทำลายสถิติกันนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ลาไปก่อนค่ะ ฝากเพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ